สวัสดีครับผม ผมกบนาครับ เมื่อนี้ครับ ผมได้คุยกับคุณครูครับ หรือครูทรัพย์ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ เพื่อนบอกว่าเพื่อนถูกเลขห้าเก้า มื้อนี้ ผมก็เลยอยากเอาความฝันของคุณครูครับมาเล่าให้ฟัง <coughs> ขออภัยครับ เดงจึงคึง ครูทรัพย์บอกว่าเดงจึงคึงเลยงวดนี้ เลขนะเดงจึงคึงเลย ผมเลยถามว่าอีอย่างนอกครับแดงๆ คือ เขา เอา รถป้ายแดง มาถวายให้กับผีเจ้าที่ รถป้ายแดง แต่ผีเจ้าที่ ก็บอกว่ากูบ่เอากูบ่เอากูบ่เอา เดงจึงคึง แต่ว่าผีเจ้าที่บอกว่ากูบ่เอากูบ่เอา ผมขอย้อนแค่นี้เดียวครับ ครูทรัพย์เนี่ยคือแกกำลังจะเกษียณครับ ปีหน้า แล้วทุกวันนี้ครับแกก็จะชอบได้โชคจากผีเจ้าที่ <coughs> กำลังสิบอกก็คืออย่างสักอย่างครับ แกได้โชคจากผีเจ้าที่มาเนี่ย เกือบจะสองปีนะครับ แล้วทุกครั้งที่ฝัน ผีเจ้าที่ไม่เคยขับรถเองสักครั้ง มีแต่ว่าให้ครูทรัพย์พาไป มีแต่ให้ครูทรัพย์พาไปขึ้นรถ แล้วฝันครั้งนี้ มีคนเอารถป้ายแดงมาถวายให้ผีเจ้าที่ แล้วผีเจ้าที่ออกปากว่า กูบอเอา แล้วก็มันก็ตรงกัน กับหลายๆครั้งที่นะที่ว่าเพิ่นฝัน ครูทรัพย์ฝันทุกครั้งไม่เคยเห็นผีเจ้าที่ขับรถเลยมีแต่ตัวเองขับรถให้นั่ง แล้วก็พาผีเจ้าที่ไปนั่งรถ แต่ครั้งนี้ จู่ๆฝันว่ามีคนเอารถป้ายแดงมาให้แก แล้วแกก็บอกว่ากูบ่เอากูบ่เอา เดงจึงคึง หรือมันจะออก แต่ถ้าถามว่าในความฝันนี่มันมีอะไรแปลกๆไหมมี คือครูทรัพย์นี่แกก็เห็นว่าผีเจ้าที่ผู้ชายแก่ๆนะครับ แค่ แค่บอกว่ากูไม่เอา มันก็คงไม่แปลกใจ แต่ในความฝันนี่คือ แกเนี่ยจะมีไม้เท้า ด้ามหนึ่งครับ ค้ำยันอยู่ แล้วแกก็เอาไม้เท้านี่แหละ ไปตี ไม่ใช่เคาะนะถ้าเคาะก็ต้องไปเคาะป๊อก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  แต่ในความฝันนี่คือผีเจ้าที่ เอาไม้เท้าของแกนะครับฟาดไปตรงที่ เดงจึงคึงกันแหละคือทะเบียนรถ ผมขออนุญาตบอกเลขก่อน ทะเบียนรถเแดงจึงคึงในความฝันที่ครูทรัพย์เห็นแล้วผีเจ้าที่บอกว่ากูบ่เอากูบ่เอาแล้วก็ถือไม้เท้าครับฟาดอย่างแรงนะครับคือเลข ห้า ห้า หก สาม เแดงจึงคึงครับ ห้าห้าหกสาม แล้วก็ถอนหายใจครับเฮ้ย เลขอีหยังน้อมันสิมาอีกแบบนี้น้อผมว่าอันนี้คือถอนหายใจก็คือครูทรัพย์นะเป็นคนถอนหายใจครับผมก็ถอนตามเพราะว่าเลขแปลกๆยังสิมาเนาะ โมเดลนะครับเนาะหกหกห้ามันมาแล้วครับงวดนี้อาจจะมาห้าห้าหกก็ได้ ทุกสิ่งอย่างครับมันเป็นไปได้หมด ทะเบียนรถผมครับหก ห้า โมเดลมันอาจจะมาก็ได้ ผมสิว่าจะนำเมื่อกี้ลืมซ้ำข้าแต่นอกเรื่อง ครูทรัพย์ครับ แกก็เลยมั่นใจว่าน่าจะเป็นผีเจ้าที่แหละมาบอกเลข เแดงจึงคึงเลยอ่ะเคาะรถปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แต่ในความฝันนี่คือ ผีเจ้าที่นี่ก็คือ แกน่ะไม่ได้ขึ้นรถนะครับ ไม่ได้จับรถด้วยซ้ำแค่เอา ไม้เท้าครับ ตีตรงที่ว่าเป็นทะเบียนรถ แต่ตีบักแห้งหนึ่งหลายรอบ ทะเบียนรถก็ไม่บุ้ม ไม่พัง แต่ดังโป๊กโป๊กโป๊กเลย หรือว่าเลขตัวนี้มันจะมาห้าห้าหกสาม กันรอบที่หน้ามึงครับ วันที่สิบหก ตุลาคมหกเจ็ด ถูกสิ่งนะครับเป็นเพียงแค่ แนวทางของฝันนะครับเนาะ แต่ส่วนใหญ่ครับเพิ่นฝันเนี่ย บางครั้งก็เข้าตรงงวดบางครั้งก็ไม่เข้าตรงงวดเหมือนกัน งวดเมื่อกี้เราก็บอกว่าเราก็ถือเลขห้าเก้า เพิ่นก็ซื้อเลขอายุเพิ่นนี่แหละครับห้าเก้าหกสิบ ห้าเก้าหกสิบครับเพิ่นก็ซื้อมาจังซี่ตลอดเลย ปีหน้ามั้งครับเพิ่นจะเกษียณ เวลา จะออกจากเกษียณนี่คือถูกเลขบ่อยๆแล้วก็เพิ่นบอกเองว่า <coughs> รวยย้อนผีเจ้าที่ นี่คือเรื่องจริงนะครับคือครูทรัพย์ เราเป็นคนออกปากเองว่ารวยย้อนผีเจ้าที่ คือแกก็ถูกเลขมาหลายงวดกับผีเจ้าที่มาบอก หลายครั้งเหมือนกันนะ งวดนี้ก็ลองมั้งครับพิจารณาดู แล้วก็เพิ่นก็เล่าความฝันให้ผมฟังหลายรอบมากแล้วก็งวดนี้คือคุณครูเพิ่นก็ได้ อ่าเซา ตุ้มมงคลกับผมไปจำนวนหนึ่งครับ แล้วก็เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเอาไปไว้ให้ทั้งผัวให้ทั้งเจ้าของแล้วก็ขับรถเนาะคือแกสั่งไปแล้วล่ะครับรอบแรกแต่แกสั่งไปอีกรอบหนึ่งครับครั้งนี้เพราะว่าจะเอาไปให้ลูกด้วยเมื่อกี้เพิ่นสั่งแค่นิดนึง เอาไปไว้ในรถ สรุปว่าแกบอกว่าแกจะเอาไปไว้รถครับแต่แกก็ <coughs> ขอไปครับไม่ได้เอาไปไว้รถนะ แกบอกว่า อย่ามันหาย ก็เลยไม่ได้ไว้ที่รถครับคือแกกลับเป็นกลายว่าแกเอาของมงคลครับตุ้มเนี่ยใส่กระเป๋าแล้วก็เอาไว้ในกระเป๋าดีกว่าสะพายเวลาไปใส่มาใส่เวลาขับรถก็คุ้มครองทั้งตัวเองคุ้มครองอยู่ในรถด้วยประมาณนั้นครับ แล้วก็บอกให้ผมฟังหลายๆอย่างเหมือนกัน เลขจักสิถือบ่ถือก็บ่ฮู้เด้อบัดฝันเฮาฝันยามใด บางเทื่อมันก็ตรงงวดเฮาก็พอได้ แต่ว่าฝันยามใดเฮามักแฮงๆมันก็ออกข้ามงวด ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันก็ไม่แน่นอนนะครับเนาะไม่รู้ได้ว่าเลขมันจะมาตัวไหน ผมสิบอกหยังล่ะมึงมึงถือกันลืม ผมสิบอกเรื่องของมงคลเนี่ยบ่เราถามหยังกับผมเราถามมาเออครับ คือเราบอกว่าเราเป็นครูเนาะ ครูใกล้เกษียณ เพิ่นก็เว้าเรื่องนี้แหละให้คุณครูหลายๆคนครับครูรุ่นน้องเนาะฟัง ครูรุ่นน้องก็บ่เชื่อไหม บ่เชื่อ บางเทื่อครับ เราก็ เข้าใจคนเนาะครับเนาะบางคนก็เข้าใจบางคนไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับ ก็ สิทธิ์สิทธิ์ใครสิทธิ์มันใช่ไหมครับเนาะคุณครูเราก็บ่ได้ว่าหยังเราก็บอกแค่ว่า เราก็ได้ของมงคลมาเราก็ไปบอกให้เขาฟังเขาก็บ่เชื่อ เขาถามว่าเขาบ่เชื่อเรื่องของมงคลหรือว่าเขาบ่เชื่อกบนาเขาก็บอกว่าเขาบ่ฮู้จัก บ่ฮู้จักกบนาเขาก็บ่เชื่อเป็นเรื่องธรรมดาครับแต่สำหรับ ครูทรัพย์หรือแม่ทรัพย์ครับเราก็บอกว่าเราอายุหกสิบแล้ว เบิ่งผมมาโดนโดนแฮงเหมือนกัน จริงๆเราก็เป็นคนบ่แม่นบ้าหวยดอก เป็นคุณครูหยังสิมาบ้าหวยคือแกเป็นคนไม่ได้บ้าหวยแกแค่ หลงไหล บ่แม่นว่าหลงไหลหวยใดคือแกหลงไหลในการ ไปทำคลิปตั้งแต่สมัย ทำถั่วงอก ผม <coughs> ผมเห็นถั่วงอกครับลำบากมากแกก็ดูตั้งแต่ ตั้งแต่พูดแหละเป็นต้นมาแกว่า ผู้ชายผู้นี้มัน แปลกๆเนาะแต่แต่เป็นบางคนน่ะมันจะไม่ทำนะแต่เราก็เบิ่งมาแต่ย่างบุญแหละครับเบิ่งมาแล้วแกก็ ไปเฮ็ด เฮ็ดคลิปกระท่อมหลวงปู่แล้วแกก็ถูกเลขด้วยตั้งแต่นั้นครับแกก็ดูมาเรื่อยๆครับแกก็ไปบอกให้ผู้อื่นฟังผู้อื่นเขาก็บ่เชื่อ ก็บ่เป็นหยังครับคนเราเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันเนาะครับเนาะแต่ก็ต้องขอขอบคุณครูมากๆครับที่ว่าเอาในทางความฝันครับมาเล่าให้ฟัง งวดนี้ให้เพิ่นถูกเลขหลายๆครับขอบคุณทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนครับถูกเลขถูกหวยทุกคนครับผม